ใครที่เคยเห็นแฟนเก่าไปมีความสุขกับคนรักใหม่เนี่ยก็น่าจะเจ็บจี๊ดอยู่ครับเพลงนี้ ฉันดีใจที่เธอมีความสุขกว่าตอนที่เรายังรักกัน ยิ้มเธอจึงสดใสในอ้อมกอดเขา หาความสุขให้ตัวเองเยอะๆครับ
แล้ววันนี้ Kazz Magazine อยู่กับ FrenchW ค่ะ
เย้ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม เพลงนี้เป็นเพลงที่น่าจะเศร้าที่สุดที่แต่งออกมาแล้วครับ แล้วก็เป็นเพลงที่เขียนมาจากเรื่องจริงเนาะ แล้วก็หวังว่าใครที่เคยเห็นแฟนเก่าไปมีความสุขกับคนรักใหม่เนี่ยก็น่าจะโดนใจอยู่ น่าจะเจ็บจี๊ดอยู่ครับเพลงนี้ จุดเริ่มต้นในการแต่งเพลงนี้มาจากการที่เราย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์เก่าๆ จริงๆเป็นเพลงที่แบบเขียนมาสักพักแล้ว แต่ว่าเหมือนกับเขียนไม่เสร็จ เป็นเพลงที่จดไว้ในโน้ตอย่างเงี้ยครับ แล้วก็วันหนึ่งตอนที่เราอยากที่จะแต่งเพลงนี้หรือเล่าเรื่องราวเนี่ย เราก็แบบย้อนกลับไปนึกภาพกลับไปในความสัมพันธ์ครั้งเก่า แล้วก็เอามาเขียนเป็นเพลง เพราะเพลงของเฟรนช์ทุกเพลงจะมาจากเรื่องจริงหมดเลยครับ เพลงนี้รู้สึกว่าในการเรียบเรียงมีความยากขึ้น อยากให้มันแบบอยากให้โชว์ว่าความเป็นนักดนตรีความเป็น musicianship มีความแบบ advance ขึ้น มีความโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการเรียบเรียงดนตรีที่มันค่อนข้าง advance กว่าเพลงอื่นๆ เรามาดูเคมีกับน้องแพรวที่เป็นนางเอก MV เนี่ย เราก็รู้สึกว่าพอมาประกบกันแล้วแบบดูมี something ดูมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเชื่อในการสื่ออารมณ์เนี่ยครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคู่พระนางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ MV หาอะไรใหม่ๆทำครับ หาอะไรใหม่ๆทำ น่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแบบหากิจกรรมใหม่ๆทำ เจอกับผู้คนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าถ้าเราอยากที่จะ move on มันก็ move on ได้ แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะ move on จะหากิจกรรมใหม่ๆ จะไปนู่นไปนี่ทำอะไรให้ตายก็ยัง move on ไม่ได้คงไม่มีอะไรแนะนำอะ เพราะเรารู้สึกว่าแบบแต่ละคนมีเรื่องราวของแต่ละคนที่แบบที่เจอมา แล้วก็มีความหนักเบาเป็นของตัวเองอย่างเงี้ย แต่ว่าคงอาจจะแนะนำได้แค่ว่าหาความสุขให้ตัวเองเยอะๆครับ ฉันดีใจที่เธอมีความสุขกว่าตอนที่เรายังรักกัน ยิ้มเธอจึงสดใสในอ้อมกอดเขา ฉันดีใจที่ได้เคยรักเธอ รักแบบไม่มีเงื่อนไขใด ฉันคงได้แต่เก็บความคิดถึงเอาไว้ลึกสุดหัวใจ เพลงนี้จริงๆเขียนให้กับแบบความรักเก่าตอน high school อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มีวันหนึ่งที่เหมือนกับเราแบบเห็นว่าแบบอ้าวแบบเป็นมีแฟนใหม่แล้วเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเดินด้วยกันพอเราเห็นอันนั้นอะแล้วเราแบบเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรตอนนั้นแต่ว่าเหมือนกับเราเอาเก็บไว้แล้วก็พอมันรื้อฟื้นความทรงจำนั้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยคที่ impact มากเลยนะมันเพราะว่ามันเห็น contrast กันอะคือเหมือนกับยิ้มเธอช่างสดใสในอ้อมกอดเขาคือเหมือนกับคำว่ายิ้มอะยิ้มเธอมันเหมือนกับบางทีเราพูดถึงใครสักคนที่เหมือนกับเรารู้จักเราสนิทชิดเชื้อเนี่ยแต่ว่ายิ้มคนเธอคนนั้นน่ะมันไปอยู่ในอ้อมกอดของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ผมว่านิยามคำว่ารักของตัวเฟนเองมันเปลี่ยนเนาะตั้งแต่เด็กๆจนมาถึงตอนโตเรารู้สึกว่าตอนนี้ความรักมันคือความพอดีแล้วความพอดีที่จะให้ที่จะรับความพอดีที่จะใช้ชีวิตความพอดีที่จะให้อะไรอะไรซึ่งกันและกันให้เวลาให้พื้นที่อย่างเงี้ยรู้สึกว่าพอโตขึ้นมาเรามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีสิ่งที่อยากทำส่วนคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นมาในรูปแบบของเพื่อนของครอบครัวของแฟนอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแต่ละคนก็จะมีพื้นที่ของเขาอะซึ่งเราต้อง respect ไว้ด้วยอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วความรักของเรามันคือความพอดีพอดีที่จะให้พอดีที่จะรับพอดีที่จะมีเขาอยู่ใกล้ๆพอดีที่จะมีเขาอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยอยากมีเพลงรักที่สมหวังบ้างครับ <laughs> อยากมีเพลงรักแบบ No One Else บ้าง อยากมีเพลงที่ต่างออกไปจากเพลงเศร้าบางคือไม่อยากให้แฟนๆมานั่งฟังเพลงเฟนแล้วก็แบบเศร้าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากมีกลิ่นอายอื่นๆบ้างแต่ว่าในอนาคตในอัลบั้มที่2ที่จะตามมาน่าจะเป็นเพลงที่มันแบบสนุกมากยิ่งขึ้นอาจจะมีเพิ่มมีความร็อกมีความฟังก์มีความดิสโก้อะไรก็ต้องรอติดตาม เธอ ยังอินกับเพลง The Toys หรือเปล่า เพลงที่เราได้ฟังกันเมื่อคราว ก่อนที่ยังรักกัน
โอเคค่ะและนี่คือแฟนดาวค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฉันดีใจที่เธอมีความสุขกว่าตอนที่